ฮาวายสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านค่ะ วันนี้นะคะฮาวายก็ดีใจมากๆเลยนะคะ ที่ได้มีโอกาสได้มานั่งคุยนะคะ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆนะคะฮาวายก็อยากจะมาเล่าให้ฟังเรื่องงานเล็กน้อยท่านผู้ชม แต่ว่าให้ดูหน้า Roxy ไปพลางๆนะคะ วันนี้เกี่ยวข้องกับ Roxy แน่นอนท่านผู้ชม เนื่องจากว่านะคะงานของฮาวายนะคะ ก็จะเกี่ยวข้องกับคนลี้ภัยท่านผู้ชมฮาวายคิดว่าช่วงนี้มันเป็นช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่นะคะเขาก็อาจจะมีความรื่นเริงอยู่กับครอบครัวที่ประเทศของเขาอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม แต่มันไม่เลยท่านผู้ชม 4 อาทิตย์มาแล้วนะคะ ที่คนลี้ภัยนะคะทะลักถล่มทลายหลั่งไหลเข้ามาในเขตเท็กซัสนะคะ ก็ในเขตเท็กซัสเนี่ย มันก็จะเป็นเขตยาวไปเรื่อยท่านผู้ชม ไปถึงเขตแคลิฟอร์เนียตรงนู้นเลยนะคะ ซึ่ง เรียกว่ายาวไกลมาก แต่ว่าเท็กซัสเนี่ยมันเป็นการที่อนุมัติอะไรง่ายนะคะ เพราะว่าทางมันไม่รู้นะฮาวายก็ไม่ทราบเหมือนกันเรื่องกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยท่านผู้ชม แต่ว่าพวกเขาจะทราบดี เนื่องจากว่านะคะตอนนี้นะคะไม่ว่ากำแพงนะคะจะสูงมากแค่ไหนจะกั้นลวดหนามนะคะ จะติด เขาเรียกว่าไอ้ กลางแม่น้ำเลยอ่ะเป็นทุ่นใหญ่ๆเลยไม่ให้คนข้ามมาก็มุดกันมาได้ท่านผู้ชม ตรงนี้นะฮาวายก็มีความเข้าใจด้วย แล้วก็มีความรู้สึกว่าไม่เข้าใจด้วยนะคะ ถ้าเผื่อว่าอยู่ในประเทศของตัวเองอะถึงแม้ว่าจะมีเงินน้อย ถึงแม้ว่าจะมีกินไม่เยอะไม่แยะนะคะ แต่มันก็มีความสุขกว่านะฮาวายคิดแบบนี้นะ แต่สำหรับคนที่เขาไม่มีจริงๆ คนที่ไม่มีจะกินจริงๆ อันนี้ฮาวายก็เข้าใจว่าจะต้องไปหาที่ที่ดีกว่าท่านผู้ชม แล้วไม่มีหนทาง ก็บอกปากต่อปากกันไปนะคะ แล้วก็ มาตามช่องทางที่เขาบอกต่อกันนะคะ ก็เลยมาถึงในเขตชานเมืองอเมริกาแบบนี้นะคะ ซึ่งไม่ง่ายเลยท่านผู้ชมกว่าที่จะมาถึงนะคะ แล้วเวลามาถึงแล้วเนี่ยก็ไม่ได้มีความ โชคดี ไม่ได้ประสบความสำเร็จ ไม่ได้กินอาหารอร่อยเหมือนที่อยู่ในบ้านนะคะ กว่าจะได้กินฮาวายก็ไม่รู้ว่าเขาจะต้องลำบาก จะต้องทนทุกข์ทรมานแบบนี้อีกนานเท่าไหร่ท่านผู้ชม อันนี้ เราก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วกันนะ ที่เราไม่ต้องอยู่ในประเทศที่ดิ้นรนมากๆ ที่แย่มากๆ อย่างน้อยเราก็มีกินมีใช้ได้เรียนหนังสือนะคะฮาวายก็บอกตามตรงเลยนะ เราขอบคุณ โชคชะตาของตัวเอง ขอบคุณพระเจ้าจริงๆที่แบบมันก็ตกใจเหมือนกันนะท่านผู้ชม และฮาวายก็จะมาให้เห็นหน้า Roxy นะคะ ที่เจอนะคะ ตอนนั้นเนี่ย Roxy อายุประมาณ 3 เดือนท่านผู้ชม สังเกตหน้าของ Roxy นะว่าเป็นหมามีปัญหา หมาโรคจิต หมาแบบกุ๊กกูอ่ะ เหมือนกับโดนทรมาน โดนตี โดนอะไรมาแบบนี้ท่านผู้ชม แล้วก็อดอาหารมาด้วยนะ ตอนนั้นน่ะฮาวายไม่ทราบหรอกค่ะ ฮาวายมาเจอเขาว่าเขาตัดขนตัดเล็บเรียบร้อยนะคะ สะอาดเรียบร้อยอาบน้ำเรียบร้อยแล้ว คือ เวลาฮาวายมาเจออ่ะ มันก็ยังมีปมเห็นอยู่นะคะ แต่พอฮาวายมาเห็นรูปของเขาเนี่ย เมื่อตอนที่เขามาอยู่กับเจ้าของหนึ่งเขาใหม่ๆนะคะฮาวายก็รู้สึกว่า Roxy ไม่เข้าใกล้เจ้าของเลยนะคะ ก็อยู่ไกลๆนะ ชอบนั่งคู่กับถังขยะท่านผู้ชมน่าสงสารมากเลยนะ แล้วเขาก็จะอยู่ในบริเวณในครัวท่านผู้ชมฮาวายก็รู้สึกว่าฮาวายสงสารน่ะ แต่ณปัจจุบันเนี่ยนะคะ Roxy เนี่ยนะเอาแต่ใจทุกอย่างเพราะว่าฮาวายนี่แหละ แต่ว่าฮาวายจะสั่งสอนเขาอะมันก็ได้ทีละน้อยทีละน้อยท่านผู้ชม ใช้ความอ่อนโยนนะในการที่จะ สั่งสอนเขานะฮาวายก็ศึกษาเขาเหมือนกันท่านผู้ชม แล้วทุกวันนี้นะเรียกฮาวายเหมือนนาฬิกาปลุกท่านผู้ชม ตี 5:44 นาที พออีกวันหนึ่งเป็นตี 5:44 นาทีแล้วก็บอกเฮ้ยทำไมมันเป็นเวลาเดียวกันน่ะหมาตัวนี้มารู้ได้ไงแต่ฮาวายจะตั้งนาฬิกาไว้ 6:15 ทุกวัน แล้วก็ใช้เวลา 15 นาทีในการล้างหน้าแปรงฟันแต่งตัวแล้วก็พาเขาไปข้างนอกไปเดินอะไรประมาณนี้นะคะ คือแต่เขาเนี่ย เมื่อเช้าเนี่ยเขาเรียกฮาวายเร็วมากนะฮาวายในก่อนนอนนะก็จะพาเขาไปผีๆข้างนอกก่อนนะคะฮาวายจะรู้ว่าตอนเช้าเนี่ยเขาจะดู บางทีเนี่ยกลางวันบางทีก็พาออกไปแล้วเขาก็จะดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเราพยายามศึกษาว่าเขาเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ยฮาวายก็ทำหน้าที่ของฮาวายให้ดีที่สุดแล้วนะคะแล้วสิ่งที่ฮาวายชอบมากๆแล้วก็แบบ รู้สึกว่าใจมันสบายขึ้นเวลาเราไปทำงานคือ Roxy ไม่ต้องอยู่ในกรงแล้วท่านผู้ชมเพราะว่าการอยู่ในกรงเวลาเรากลับมาฮาวายเห็นหน้าเขาว่าหน้าตาเขาว่าน่าสงสารมากๆเลยแล้วเขาก็ทำร้ายตัวเองกัดกรงแล้วกรงก็ทิ่มฟันก็โยเยไปหมดเลือดเต็มปากอะไรแบบเนี้ยแล้วฮาวายมีความรู้สึกว่า เขามีความสุขมากขึ้นในทุกวันนี้นะคะฮาวายก็มาอัปเดตชีวิต Roxy ท่านผู้ชม Roxy สบายดีเอาแต่ใจตัวเองนะคะอาจจะไม่ได้กัดอะไรเยอะแยะมากมายนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าฮาวายจะมาให้ดูนะคะมันจะเป็นช่วงๆไปว่าเวลาเขาอยู่คนเดียวแล้วเราแอบส่องกล้องเนี่ยเราจะเห็นอะไรบ้างนะคะแล้วยังไงวันนี้ฮัลโหลฮาวายไปแล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะให้กำลังใจฮาวายให้กำลังใจ Roxy ให้กำลังใจป้ารัตนาค่ะวันนี้ฮาวายไปแล้วนะคะสุขภาพแข็งแรงสุขภาพจิตดีกินอิ่มนอนหลับค่ะเดินทางไปไหนปลอดภัยนะคะสวัสดีค่ะ